เราใช้สายตาหนัก เราต้องอยู่หน้าจอคอมนานๆอย่างเงี้ยค่ะ ใต้ตาเนี่ยมีริ้วรอยเล็กๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันหมองคล้ำด้วยค่ะ ที่หมองคล้ำเนี่ยคิดว่าเราอาจจะใช้สายตาที่เพ่งมากเกินไป และอีกอย่างก็คือนอนดึกด้วยเพราะติดซีรีส์ค่ะ ถ้าการรักษาเกี่ยวกับใต้ตาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้อายครีมปกติอะค่ะ หรือว่าบางสูตรเขาก็บอกว่าให้ใช้น้ำเย็นประคบเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้เห็นผลแบบชัดเจนขนาดนั้นนะคะ มันอาจจะรู้สึกไปเองว่าแบบมันน่าจะช่วยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เห็นผล
นี่ก็จะเห็นว่าบริเวณตาทางด้านขวาค่ะรู้สึกว่าฟูขึ้นมานะคะ แล้วก็รอยคล้ำอะค่ะจะรู้สึกว่ามันจางลงผิวฝั่งนี้จะดูเสมอกันมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งต่อเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
การเข้ามาใช้แล้วก็รู้สึกว่าสถานที่เนี่ยต้องบอกเลยว่าดูแบบ luxury มากดูสะอาด แล้วพนักงานก็คือน่ารักมากๆ ให้บริการดีค่ะ การตัดสินใจเลือกที่เนี่ยเพราะว่าเห็นว่าเปิดสาขามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เปิดมานานแล้วเกือบ10 ปีอะค่ะ แล้วก็เห็นมีคนรีวิวอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าสนใจก็น่าจะตอบโจทย์กับเราอะค่ะ การเดินทางไม่ยากค่ะ เพราะว่าขึ้นทางด่วนจากบางนานะคะ แค่ต่อเดียวลงทางด่วนตรงลาดพร้าวก็ถึงแล้วค่ะ ที่จอดรถที่เนี่ยสะดวกมากก็คือมันอยู่ติดถนนใช่ไหมคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาก็คือสามารถจอดได้เลย มีที่จอดรถอยู่หลายคันอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะ The Touch Clinic เขาเปิดสาขาใหม่ที่นี่ค่ะ โดยเน้นเรื่อง Wellness and Beauty ซึ่งก็คือสุขภาพและความงามนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ดูแลโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและทีมงานมืออาชีพ ก็เลยทำให้เปิ้ลมั่นใจได้เลยค่ะ